ครับวันนี้นะครับผมมี ห้า ท่าออกกำลังกายด้วยดัมเบลแบบ Full Body มานำเสนอครับ ไปดูกันเลย ท่าที่หนึ่ง ดัมเบล hammer cut ท่านี้นะครับจะสร้างกล้ามเนื้อ biceps และ forearm ท่านี้นะครับเราต้องยืน เอาแขนชิดลำตัวนะครับ และยกขึ้นมา นะครับ และลงช้าๆเราจะทำสองข้างพร้อมกันนะครับ ครับ ข้อศอกและลำตัวห้ามขยับนะครับท่านี้นะครับเราจะทำ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับ ไปกันต่อครับ ท่าที่สอง ดัมเบล lateral raise นะครับท่านี้นะครับจะสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับครับเราต้องยืนแขนชิดลำตัวนะครับและกางแขนขนานกับพื้นประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วลงครับ เกร็งลำตัวตัวตรงนะครับ ท่านี้นะครับเราจะทำ สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อหนึ่งเซตเหมือนกันครับ เรามาถึงท่าที่สามแล้วนะครับผมท่าที่สามจะเป็นสร้างกล้ามเนื้อหลังนะครับท่านี้ชื่อว่าท่าดัมเบล row นะครับท่านี้จะสร้างกล้ามเนื้อหลังนั่นเองครับผมครับเราจะย่อคอลงเล็กน้อยนะครับและโน้มตัวไปด้านหน้านะครับ กางขาให้พอดีนะครับและเกร็งกล้ามเนื้อหลังนะครับและบีบข้อศอกเข้าหาลำตัวนะครับแบบนี้ ท่านี้นะครับ เราจะทำ สิบถึงสิบสอง ครั้ง เหมือนกันครับที่สี่ชื่อท่า toe raise dumbbell ท่านี้นะครับจะสร้างกล้ามเนื้อ น่องนะครับผม ท่านี้นะครับเราจะยืนบนพื้นที่ต่างระดับนะครับแขนทั้งสองข้างชิดลำตัวนะครับ และเท้านะครับเราต้องจะเขย่งขึ้น และลง ทำช้าๆนะครับ ท่านี้นะครับ เราจะเล่น สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อหนึ่งเซตเหมือนกันครับ ท่าที่ห้า ท่านี้ชื่อว่าดัมเบล sumo squat ท่านี้นะครับจะสร้างกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและสะโพก ท่านี้นะครับมือจะจับดัมเบลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะกางขานะครับ เฉียงออกนะครับประมาณ สี่สิบห้า องศาทั้งสองข้างนะครับ และเราจะย่อลงนะครับ เราต้องย่อลงให้สุดด้วยนะครับ หัวเข่าต้องไม่เลยปลายเท้าด้วยนะครับ ท่านี้นะครับ เราจะเล่นกัน สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อหนึ่งเซตเหมือนกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ห้า ท่าออกกำลังกายด้วยดัมเบลแบบ full body นะครับ น้ำหนักดัมเบลนะครับก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ